vừa à bỏ à à, à à. à. à, à, khó. đi cái khoa à, lúc khoa à, lúc khoa lúc lúc khoa lúc khoa lúc nè ทันโมนี่เนี่กินข่าวแล้วหิวข่าวอยู่ทันโมยังไม่ให้ชุบกะเนยเฮ้ยนะเฮ็ยนะเอ้าเอ้าเอ้าเห็นยังไงนะเห็นยังไงนะอาจารย์สวัสดีป้ารุณก่อนเอ้าเห็นยังไงเอ้าเอ้าทานสาบาตนี่อาจสวัสดีป้ารุณงามๆดีกว่าเนย hai à, cái tư non bỏ mà nhóm phải làm nào đây bỏ một như bỏ ôi tại đều, anh đi bỏ hả ai ai Thấy ค่าค่าสบายดีเด้อปลาดงเด้อพอๆกันดีแล้กับโซ้แมนนองเนี่ยเี่ยคือเก้าเนี่ยเบะมาเพือนอคนตายเขาซอบเพื่อนเลยเราไปหาเลยดีกันนะมำอาบนักอับไรอยู่อ่เ้ยบอกลำอาบน้ำอยู่ดีว้ายคืนอนเด้อแถวไปนอนเด้อนอนแจงนี่นี่เนาะนอนแจ้ง คนนอนแจ้งือคนนอนเลิกอันนี้นะเร็วๆลำเกี่ยวข่าชอยป้าคนไปงัวแตไรแต่งัวแล้วบัดนี่นเข่าวมูแร็วว่นแรงงัวกับปอยเข่ามาไปลงเกี่ยวขายน้ำป้าไปเกี่ยวขายนะป้าเอ่นเตือนแต่้ราบเริเร่มเอินเด้อลำเกี่ยวขาน้ำป้าเด้อให้ป้าสู้เอาเจ้าหน่อยให้แม่ลำเกี่ยวขายน้ำป้าเด้อ เคบอเคบอเคนุกโอเคนะแม่เอ <that 's spooky> <this> <that> ้ยน <c oughs> ุกวะนุกตื่นเศร้าแล้วกันให้แม่์รเมื่อกี้ร์ขับซอยป้ายูรีน้ำลาสุเนาะยูรีน้ำลาสุให้ปลาสุเอาเนาะยูน้ำเอ้ยเปลวเอ้ยเบลเอ้ยเนเน่มูหลายช้ำอยู่รุมผูก นี่ไอ้หน้าไอ้จินมาดิ่นนำดิ่นผู้เดียว oh. <Okay. laughs> โอเคโอเคบ้าย้ำหลายก็ใช้ชสสุดนอนได้นี่ได้อาหน้กกาเอก็ใช้ชุดนอนได้นี่วะใช่หน้าเอก็ใช้ชุดนอนได้นี่เฮ้ยตาเห็นอย่างเห็นอย่างเห็นอยังโอ้ อุ๊อุ๊บอุวันหนึ่งเกี่ยวข่าวแข่งพ้นวันนี่แข่งเลยวันนี่แข่งยังไม่ใช่มาแข่งกับมุกับปาสุลงไปซอยับลุงวางมาน้ำแนงก็ได้าำ่าขืนกับมุงก็เลิกได้เนาะมันแห้งก็แข่งเลยหนาววันนี้นะอ ของพ่อวะนี่เกี่ยวข่าวตาฝนน้ำป่าแล้วนิเฮ้ฮบอกืนฝนนะเวมืนยังเนาะมันหมดเวลาตกกตยังมาตกอยู่เกี่ยวข่าวเกี่ยน้านนยังมาแล้วอยู่เนาะอยูอ่ละข่าวนะฮะห่าวมาแล้วเอามาทัานผู้เดียวเกี่ยวว้าวมันมัน้ทไรวายังแคบไ้บ่ เชือก er ันเล็นเก่งแน่พอกันบ oh, um> uh ่อหนิแม่นี่แม่ก no> um> ันอ๋อพอกันแม่กันเมอเมนเมอเมนบ่ใช่อันก็เมอเมอโตนี่ Sunday> ิเมบ่นี่นี่พอกันดูมีมีไมีมีนี่พอดีพอดีนี่เมอไม่เมอไม่อ๋อแม่โตบ่ยูดี้อ๋อแม่ยูดี่แม่แม่อ๋อแม่ไม่อยู่พู ข้าวไปนี่กินได้ข้าวนะฮะยังได้กินขน้าวได้ยังใครได้กินข้าวนะคนหนึ่งนี่บอเหรมันเป็นยังแซ่บลาได้หรอแซ่บลาได้อ๋อแซมได้ไว้ให้เพื่อคนใช้ไ,ไ,ได้เพผลนละมาหาเมย์นะเมย์เห็นยังไงหาเมย์มีเหรอเมย์มีเห็นยัง นี่มีเบนขนมแล้วนี่เบนของนี่ได้กินแล้วนี่วานกุ้งตัวใหญ่แท่นี่ะนะเดี๋ยวไม่ต้องกินก้อนได้นี่ไปลงไปน้ำลังยำหมูอืมยังกนได้ยางแท่กับกับกะืิกับขนมหนมไม่ใส่จัแกแม่ใจดีจ้ะ เซทายมาหายน้องติเลิกเบ่งปั่นกันคนนึงปุ๊บคนละคนคนึงขอบคุณค่ะคนะคนคนน่อยเอาไปไวของห้ามตัวนี้อ๊้ชิดลายแท้เบ่งเห็นป้าขึ้นหน่อยแท้น้าลายทำการยู้เหรอป้าขอเนี้ยำการยู้หมอป้าขอน่ะขอบใจอ่าอยู่ดีหายเรียบร้อยเลยไมอุ้มเหงว่า

เ no. นาะเอี๋ที่นอนใหม่เลยมันนิ่มมันแจกบอกนอนสบายกิโตเจ้กบอกวายู่นอะไห่อืมอืมอืมอมป้าแรากัลลปาาลเขาพองน้ำกันเด้อมาขับไปเด็อมามามาปกอนเด้อก่อนเีเ <laughs> <laughs> ด้อ ไปลีมา่นางทีเห็นเนเด้อมากินข้าวแม่ปอดหมูหนุ่มๆไก่ให้ดุหมูแคบหมูแคบหม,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 มูอ้เจ็บอุเจ็บแพ้ลยเจ็บบอกอ้อออ้อยเอ้ปลูกกินข้าวหร khá như đi nữa Ừ. Ừ, lại, lại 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 con chuối ngon tiền chuối <laughs> con chuối ngon tiền chuối em em như đuổi

แหม่หมือนมาเลยนะย่ะมาตเลยคนไ,ไ,ไป่ดไปจ่ายออตกระเกีเกยรคือเก่าบ้านในเกียรจะมสัตหนาวขึ้นนะคำขึ้เฮ้ยเฮเหมืนตปล่ยแกงแกงยันเกียรขขาววะหเม่์ูเลยอนะ่ะแม่แม่เยว่า,า,ากเกียขขาวได้ของไเกีแกงก็ถอ เดี๋ยวหน้าปั้งแข่งบนน้ำจันเถอะปอกคิดเลยบอกคิดเลยมีแตให้เลยน้นนยังเยบร้ลยแล้วเยอยแลยอ่ะมดวานเลยอ่ะข่าววุนไปอาเงี้ยเลยดิหยุดเลยนะหยุดก่แล้วทำได้านมันลอก เมาตอนขึ้นอ่ะอเร่งอาะันลงมาคเลยพกคักอ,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 อยู่ว่าเขาคนนอะที่เชื่อมยูนแล้วไงฮโมาบีนสวยะเตนสวยะ

ติิงเข่าเขนี่ค่ะจ้าเขาหูสวยคระจากัไข่ลงแล้วก็เทลงไปแบแค่คุกๆนี่ก็เคาไข่ต้มเลยป๊บจิเลยจิ้เลยจิ้เลยอืมจิเลยผัดจิเลยใส่ยส่หัูกบข้ แลยอ่านน้ามันชุวนด้อลยนี่แจกลูแทอะไรบ่ใครอิงกันเลใครอิกันลนีนน่ชัดยอขับให้ขาหามพอ,อ,อ,อมันครัแล้วม<อ>ันนี่อาทานอะไรล่ะนอนกับนอนแจ้งนอนแจ้ง่ขนาดไม่ได้นอนเล่นเลย่ ยงคือนอนแจงสุดน่อนอนนัดเล่นกับอะไนอน,น,อนเลยขานอนขามือด้ยหมอน,นี่แม่แต่เมืมอเกิดมาอไม่ผมยตังเนี <c oughs> ขน่ข้าได้กี่หมกเอาไดี่เอ๊ติดด <c oughs> <c oughs> ่างนเเหนือตอนะเอนเหนือตอนว่อันแก้งมาเร็จดฉูเขเหนือตอนว่ มุปแปดจะรับเก่งก็จงหัวอนก็ได้เพื่อนอะไรกี่เนี่ยอดออะปอดอือบุญมีบุญเมร่ะไปเพื่อเพื่อนบุญมีใช่บุญมีใชบุญมีเนี่ยอ๋อบุญมีอ๋อบุญมีอะอ๋ออะไรบอกอ๋อ พอมนียี่ห้อยี่โฟพ่อหองไหน้องอะไรอ๋อเดี๋ยเปิดพอดี้อ๋อโอ้ยเจ็บอีกแล้วนี่นั่งนอนขานะนั่งเกี๊ยวเมมี่เมมี่มี่หปากแม่อะไอห่าไอห่าอห่เอ้ยอื้ออ๋ออ๋อเจ็บ พอดีใช่พอดีพอดีไปใจพอดีจ้ะพอดีไปไทยคลิปพอดีคลิปออนี่ไทยคลิปอยู่ดีอยู่กับผาเหี้ยอยู่กับผาเหียอยู่กับแม่มีอยู่กับแม่บุญมี Wow, do let me

来了。 แ<อ>่ะแฉะกำ<อ>ปิกแ่แฉะงกปาไม่ออกเลยะ<อ>ป๊าเออปาลดเอนี่นะงากะนกับกบมี่เยอ้ม<อ>า้นะเขียวแ อืมใช่จ๋าจ๋าอร่อยกลิ่วะนีวะออาวเน้ำ่ใบเตจ้ะมีใบไหมพี่ดามดัดาแล้วมาช้าน่อยมาช้าก่อนหน่อยไดูน้าแลอ้โหไปดหน้าแต้แ่เลยเราไปเราไปใช่ กินไข่ป่ะบริถัไข่มืในในอมึงแะ่ตอนนั้นชิตายหาบริษัทไปกอพิชาบอมาไปตนนชิใจไทยอีกว่าิไปอพชาบอไปไปนะเต่าดูนี่นอ,นอ,อ๋อเงิกว้าเยอะนี่คือเงินนะ ว่ะแล้วคนตอนนี้เลี้ยงอะไรตุ๊แกอะมันกินอะไยไ่พอค่ะทานปีเลยมันกินอะไรน่ค่ลยเลยค่อยเลยค่อยเลยเดยวไปอีกทีบาย

ไม่ขาล้วห่าพี่ตาบังคนจนทาบารังเลยหมาไม่ได้เห่าเลยเนไก่ท่างเหร่าไปนี่เหรแต่บ่อร่อยแคบแบแบอร่อยอร่อย อร่อยใครกับคูณแม <c oughs> ่นี่ยเ <c oughs> สร็มาเด็นหมดให้กินเบียร์นะ

Bill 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 con Bill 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 ห่าปะประเมินประจุแบ่งกันกรจยแบ่งกันใหกันกินแม่งกันล้แม่บ่อแบ่งกันได้วแม่อตอนแบ่กันได้ีอ ปลาดงเนิ่ได้เอาผีอย่าละมาหาป่าเดี๋ยวเอากล่องมาป่าเลยนาทีจะดูจักนาทีแล้วนาทีแล้วลวัสดีป้าลูกกันเยอยอย่งสอ,องสาม บันดีปะด่งกัน่ยอิ่มรกินข้วอิ่มแล้วไ <laughs> ด้ได้อ้อาวนี่กินได้ไหมอ้าวเนนะอ่เบิ่งใกล้ปะดุงกินหนังน่ะค่ะหิ่โพอยดิกิน